ทีนี้ตัวนี้นะครับเรียกว่าวิธีการหา index of นะครับ เอ่อ เมื่อเราเห็นไอ้พวกต่างๆเหล่านี้นะครับ เราจะคิดว่าเอ๊ะมันจะใช้ตอนไหนนะครับอ่าฉะนั้นเราจะต้องเชื่อมโยงกับโลกแห่งความเป็นจริงด้วยว่าพวก index of พวกนี้เราจะใช้ตอนไหนนะครับ ทุกครั้งที่ใช้ฟีเจอร์อย่าลืมเชื่อมโยงกับความเป็นจริงนะครับ index of ก็คือ ใช้ว่า เจอ string ตัวนี้ข้างใน string ใหญ่หรือเปล่าอ่า เช่น string ใหญ่ของเราเอาใหม่นะครับ index of คือหาว่าไอ้ substring ที่เราจะใช้ในการค้นหามันอยู่ใน string ใหญ่หรือเปล่านะครับยกตัวอย่างเช่นโค้ดนี้นะครับ string ใหญ่ก็คือ widget with id เห็นไหมครับ widget with id คือ string ใหญ่คือ string ที่เราจะค้นหาตัว string ย่อย นะครับ ฉะนั้นเราก็สั่ง string str นะครับ dot index of นะครับแล้วก็ใส่ widget เข้าไปนะครับแล้วก็ str dot index of widget ถ้าเกิดมา return ศูนย์หรือว่า return อะไรอย่างอื่นที่ไม่ใช่ ค่าติดลบ ถ้ามัน return ค่าที่มากกว่าเท่ากับศูนย์ก็คือมัน return ค่า index แปลว่ามันเจอ string ย่อยใน string ใหญ่นั่นเองนะครับ แต่ถ้าเกิดมัน return ค่าลบหนึ่งออกมาก็แสดงว่ามันไม่เจอ นะครับ พวกนี้ก็ใช้กับการค้นหาข้อมูลทั่วไปใช่ไหมครับว่าสมมุติเราอยากจะ search บทความหรือว่า search ข่าวใช่ไหมครับฟังก์ชัน search ข่าวเราก็ใช้ index of ดูว่า string ตัวนี้มันอยู่ในข่าวหรือเปล่าอ่า ต่อมานะครับ index of กับ position คือ index of นะครับมันสามารถรับ สอง พารามิเตอร์เข้ามาได้นะครับพารามิเตอร์ที่สองก็คือรับ position เข้ามาได้ ใช้ในการหาข้อความย่อยเริ่มจากตำแหน่งที่ position นะครับ เริ่มจากตำแหน่งที่ position คืออะไร สมมุติเรามาดูนะครับว่าจากสไลด์ก่อนหน้านะครับจะเห็นว่ามี ไอ ดี อยู่สองอันเห็นไหมครับ มี string ไอ ดี อยู่สองอันคือข้างหน้าที่อยู่ตรง widget นะครับกับข้างหลังที่อยู่ตรง ไอ ดี นะครับ สิ่งที่เราจะทำก็คือถ้าเกิดเราสั่ง string index of id ตัวนี้นะครับ แปลว่ามันจะ return หนึ่งออกมาเพราะว่ามันจะมันจะค้นตั้งแต่ตั้งแต่ string ตัวแรกตั้งแต่ character ตัวแรกตั้งแต่ซ้ายสุดมันจะสแกนตั้งแต่ซ้ายสุดว่ามันมี substring ไอ ดี ตรงไหนแล้วก็ return ตำแหน่งออกมานะครับ แต่ถ้าเกิดเราต้องการให้มันเอา ไอ ดี ตัวหลังออกมาใช่ไหมครับ เราสามารถใช้ string index of นะครับ ไอ ดี แล้วก็ใส่สองเข้าไปสองคือให้เริ่มค้นหาจากตำแหน่งที่สองตำแหน่งที่สองก็คือตัว Dedoc ตัวนี้นะครับ หลังจาก dedoc เข้าไปค่อยหาคำว่า id ฉะนั้น id แรกก็จะหายไปนะครับ แล้วเราก็จะแสดงว่าเราจะเริ่มจากตำแหน่งที่สองแสดงว่า id ตัวแรกก็จะหาไม่เจอ มันจะไปเจอตัว id ตัวที่หลัง หรือว่าเป็น index ที่ สิบสอง นั่นเองนะครับ แล้วก็เราจะมี index of นะครับ เหมือนกับ last index of แต่ last index of หาตัวสุดท้ายนะครับ last index of หาตัวสุดท้าย index of หาตัวแรก โอเคนะครับ ใน string ยาวๆนะครับ มันจะมี substring ที่ซ้ำกันไปซ้ำกันมา เช่น string ตัวนี้มี id ซ้ำกันสองครั้ง index of คือจะ return index ที่เจอ id ครั้งแรก ก็คือ return ตัวอันซ้ายนี่เอง แต่ถ้าเกิดเป็น last index of จะ return index ของ id ตัวสุดท้ายนะครับ ก็คือ return ตัวนี้นั่นเองนะครับ อ่าต่อมาทีนี้เรามาดูเทคนิคการเอา substring นะครับ substring ก็คือเอาข้อความย่อยออกมานะครับ ข้อความย่อยที่นี้คืออะไร ถ้าเกิดเรามีคำว่า hello world แต่เราอยากได้แค่คำว่า hello นะครับ เราจะทำยังไงนะครับ ก็จะมีสามวิธีในการแยกข้อความย่อยออกมาจากข้อความหลักนะครับ ข้อความย่อยวิธีที่หนึ่งครับ คือใช้ slice นะครับ slice เห็นไหมครับ string str นะครับ เท่ากับ stringify นะครับ เราสามารถสั่ง slice ออกมาได้นะครับ slice คือเอาตำแหน่งที่ศูนย์จนถึงตำแหน่งที่ห้าแต่ว่าไม่เอาตำแหน่งที่ห้าเห็นไหมครับ เอาตำแหน่งที่ศูนย์ถึงห้าแต่ไม่เอาห้าก็คือเอาตำแหน่งที่ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ เราก็จะได้เป็นคำว่า strin นะครับ เช่นเดียวกับบรรทัดถัดมานะครับ เอาจากตำแหน่งที่ศูนย์ถึงหนึ่งแต่ไม่เอาตำแหน่งที่หนึ่งก็คือจะได้แค่ตำแหน่งที่ศูนย์ออกมานี่เองนะครับ แต่ถ้าเกิดเราใส่พารามิเตอร์แค่ตัวเดียว เราไม่ใส่ตัวที่เป็นพารามิเตอร์ตัวที่สองนะครับ แสดงว่ามันจะเอาตั้งแต่ตัวแรกจนถึงตัวสุดท้ายนั่นเองนะครับ แล้วก็สามารถใช้ slice ที่เป็นติดลบได้นะครับว่างๆค่อยไปอ่านเอง slice ติดลบไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะครับ ต่อมาคือ substring ที่ผ่านมาใช้ slice นะครับ อันที่สองคือใช้ substring หลักๆ คือเหมือน slice เป๊ะนะครับ เอาตั้งแต่ index ตัวที่ศูนย์จนถึง index ตัวที่สุดท้าย แต่ว่าไม่เอาตัวสุดท้ายนะครับ เหมือนกันเป๊ะนะครับ แต่ substring นะครับ ไม่สามารถทำกลับหลังได้นะครับ substring ไม่สามารถทำกลับหลังได้คือ substring ตัวแรก ไม่สามารถมากกว่าตัวหลังได้นะครับ substring ต้องระบุแค่จุดเริ่มต้นและจุดจบ แต่ว่าถ้าเป็น slice สามารถตัวแรกสามารถน้อยกว่าตัวหลังได้นะครับ ตัวแรกเออพูดผิด ถ้าเกิด ถ้าเกิดเป็น slice นะครับ สามารถทำกลับหลังได้คือตัวแรกนะครับ สามารถมากกว่าตัวหลังได้นะครับ ต่อมานะครับ ข้อความย่อยหรือว่าใช้ เอ่อวิธีที่ สาม คือการใช้ข้อความ dot sub string นะครับ แล้วก็ strength กับ length sub str นะครับ sub str อ่า ก็หลักๆคือเห็นไหมครับ วิธีที่หนึ่งคือ string dot slice นะครับ ก็จะได้ stringify string dot sub str นะครับ ก็ได้ stringify เหมือนกันนะครับ string dot slice หนึ่งห้าก็ได้ trin string dot sub slice หนึ่งห้าก็ได้ trin สรุปคือ sub str กับ sub string นะครับ sub str กับ sub string แล้วก็ slice เหมือนกันนะครับ ใช้สลับสลับกันไป แต่ว่าความหมายโดยรวมก็จะเหมือนกันนะครับ ต่อมาคือเปรียบเทียบ เปรียบเทียบข้อความนะครับ หรือว่าการ compare string นั่นเองนะครับ เราจะเห็นได้ว่านะครับ ตัวอักษรภาษาอังกฤษนะครับ ตัวพิมพ์เล็กมีค่ามากกว่าพิมพ์ใหญ่เสมอนะครับ เช่นสมมุติเรา alert คำว่า a เล็กนะครับ มากกว่า a ใหญ่ตัวนี้ก็จะ return true ออกมานะครับ แล้วก็อักขระแต่ละตัวมีค่าเป็นของตัวเองนะครับ ซึ่งตัวเลขของค่าขึ้นอยู่กับมาตรฐาน Unicode ที่ใช้ เช่น a นะครับ dot code point at ศูนย์นะครับ code point at ศูนย์ตำแหน่งที่ศูนย์ก็คือ a นั่นเองนะครับ มันจะทำการเปลี่ยน a ให้กลายเป็นตัวเลขนะครับ method นี้คือเปลี่ยน a ให้กลายเป็นตัวเลข เพื่อที่จะบอกว่าไอตัว ตัวตัวค่า integer ของ a หรือว่าค่า byte ที่มันเอามาแทน a นะครับ มันเป็นตัวเลขตัวอะไรนะครับ a เล็กจะเป็นตัวเลขที่ เก้าสิบเจ็ด นะครับ z ใหญ่จะเป็นตัวเลข เก้าสิบ นะครับ แล้วก็เราสามารถสร้างอักขระจากตัวเลขได้นะครับ ก็คือ string dot from code point นะครับ เก้าสิบเจ็ด ก็จะได้ a string dot from code point นะครับ เก้าสิบ ก็จะได้ z ใหญ่นะครับ อ่า ทีนี้ include นะครับ dot include นะครับ ก็คือเช็คว่ามี substring อยู่ใน string หลักไหม ก็คล้ายๆกับ index of นะครับ แต่ว่ามันสั้นกว่า include จะ return เป็น true or false นะครับ แต่ index of จะ return เป็นตำแหน่งของ index นั้นๆ นะครับ ฉะนั้น include ก็สะดวกสบายนะครับ อยากรู้แค่ว่ามีไม่มีก็สามารถใช้ include ได้ เช่น widget with id include widget อย่างนี้ใช่ไหมครับ คือทำการเช็คว่าไอ้ widget เนี้ยมันอยู่ในคำว่า widget with id หรือเปล่า ซึ่งแน่นอนมันต้อง return เป็นคำว่า true นะครับ ส่วน hello include by คือเช็คว่า by ไอ้คำว่า by นี้มันอยู่ใน hello หรือเปล่า ก็ไม่อยู่นะครับ ไม่อยู่ Include สามารถกำหนดได้นะครับว่าให้เริ่มต้นค้นหาตั้งแต่ index เท่าไหร่อ่า เช่น widget.include ตะกี้คล้ายๆกับ index of นะครับ คล้ายๆกับ index of คือถ้าเกิดมันใส่พารามิเตอร์สองตัวเมื่อไหร่นะครับ แสดงว่าเป็น index ที่มันเริ่มต้นออกมานั่นเองนะครับ ก็ให้เริ่มต้นตั้งแต่ index ที่ตัวที่สามนะครับ ความหมายตัวนี้คือเริ่มต้นตั้งแต่ index ตัวที่สามนะครับ อ่า มี start with กับ end with นะครับ start with กับ end with คือเช็คว่า string ดังกล่าวนะครับ เริ่มต้นด้วย substring นั้นไหมนะครับ end with คือเช็คว่า string ดังกล่าว จบด้วย string substring นั้นไหมนะครับ ก็ เรียกได้ว่าถ้าเกิดเราเข้าใจ string ของภาษาหนึ่งนะครับ ทุกๆทุกๆภาษาที่เป็น string เช่น ที่มี string อยู่เช่น Java นะครับ หรือว่าภาษา Python นะครับ มันก็จะมี method ที่คล้ายๆกันนะครับ แล้วก็เราสามารถเลือกที่จะเอามาใช้ได้นะครับ ก็ widget ตัวนี้นะครับ start with ก็คือเช็ค อันนี้ก็ต้อง return true ใช่ไหมครับ เช็คว่าคำว่า widget ขึ้นต้นด้วย wid หรือเปล่า อันนี้คือคำว่า widget ลงท้ายด้วย get หรือเปล่านะครับ อ่า ก็จะมีโจทย์ให้ทำนะครับ ก็คือใช้ฟังก์ชัน start with และ end with ในการตรวจสอบ string ต่อไปนี้นะครับ อันแรกคือ hello world ตรวจสอบโดย start with hello นะครับ แล้วก็ตรวจสอบโดย end with hello กับ world นะครับ แล้วก็สังเกตผลลัพธ์ที่ได้ แล้วก็จงใช้วิธี substring หรือว่า slice ในการแยก element ของ string ต่อไปนี้นะครับ คอมพิวเตอร์นะครับ ให้เอาคำว่า put ออกมา dead race นะครับ ให้เอาคำว่า dead ออกมา Republican นะครับ ให้เอาคำว่า public ออกมานั่นเอง